สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ เอ เทน กันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยว เอ จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับของ jrpass นะครับ ตัวที่ขายดีมากๆเลยนะครับ ก็จะขายดีพอๆกับตัว JR ใหญ่ เจ็ด วันเลยนะครับ พาสตัวนี้เป็นพาสไหนไม่ได้เลยนอกจากพาส JR Takayama-Hokuriku ครับ ตัวนี้จะเป็นพาสต่อเนื่องแบบ ห้า วันนะครับ ของค่าย JR Central ร่วมกับค่าย JR West นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ เยนเท่านั้นครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับผมนะครับ พาสตัวนี้ดียังไงทำไมคนถึงใช้เยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันนะครับ ก็พาสตัวนี้นะครับก็คือจะสามารถเริ่มเดินทางนะครับ ได้ตั้งแต่ จากสนามบินคันไซนะครับ เข้ามาที่เมืองโอซาก้านะครับ ตีขึ้นไปยาวเลยนะครับ ขึ้นไปที่เมือง Kanazawa แล้วก็ตีไปทางขวานะครับ ผ่านเมือง Toyoma แล้วก็ตีลงมาด้านล่างนะครับ ผ่านมาที่ทาคายาม่า แล้วลงมาสุดที่นาโกย่านะครับ พาร์ทนี้นะครับ ก็คือยังสามารถเริ่มต้นใช้งานที่สถานีนาโกย่า station ได้ด้วยฮะ พาร์ทตัวนี้นะครับ สามารถ reserve seat ในส่วนของรถไฟด่วนพิเศษได้ฟรีนะครับ สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวเส้นทางที่เขาจะ reserve กันเนี่ย ก็คือจะเป็นเส้นทางที่ไปเที่ยวหมู่บ้าน Shirakawa-go นะครับ ก็คือจากชินโอซาก้านะครับ ไปที่ Kanazawa นะครับ ใช้เวลาโดยประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าไม่มีตั๋วนะ ถ้าไม่ใช้พาสเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เยนต่อหนึ่งเที่ยวนะนะครับถ้ายังไงไปเส้นทางนี้นะครับ ใช้ตั๋ว JR Takayama-Hokuriku คุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งขวานะครับ ที่ นิยม reserve seat กันก็คือตัว JR สายฮิดะไววิวนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเริ่มต้นจากสถานีนาโกย่านะครับ ไปที่สถานีทาคายาม่านะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะครับ ก็พอๆกับจากโอซาก้ามาที่ Kanazawa นะครับ ก็ค่าตั๋วนะครับ ถ้าไม่ใช้พาสจะอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เยนนะครับ เห็นไหมฮะ คุ้มมากๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครใช้พาสนี้นะครับ ก็ ถ้าใครนะครับมี plan ที่จะมาเที่ยวหมู่บ้าน Shirakawa-go นะครับ เอก็แนะนำเป็นพาสนี้เลย เพราะว่าตัวนี้นะครับ นอกจากรถไฟนะครับ ในเครือของ JR West แล้วก็ JR Central ที่รวมอยู่ในพาสแล้วนะครับ ทาง JR นะครับ เขาก็ยังรวมรถบัสนะครับ โนฮิบัสนะครับ จาก สถานี Kanazawa เข้ามาที่หมู่บ้าน Shirakawa-go แล้วก็จากสถานีทาคายาม่าเข้าหมู่ที่เข้ามาที่หมู่บ้าน Shirakawa-go นะครับก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะจากทั้งสองเมืองเพื่อที่จะเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ และก็รวมอีกหนึ่งสายของรถบัสนะครับจากที่ สถานีชินทาคาโอกะนะครับเข้ามาที่ Shirakawa-go นะครับสำหรับเส้นทางนี้ก็คือจะมีวันละห้ารอบนะครับก็จะใช้เวลาเดินทางจากชินทาคาโอกะนะครับเข้ามาที่ สถานีที่ Shirakawa-go เนี่ยนะครับประมาณสองชั่วโมงนะฮะแต่ว่าจะใช้เวลานานกว่าสองเส้นก็คือทางด้านซ้ายและด้านขวานะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นรถบัสสายบนนะครับเรียกว่าเคสโนบัสนะครับตรงนี้ก็คือจะขึ้นฟรีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีวันละห้ารอบนะครับ สำหรับทางฝั่ง Kanazawa นะครับก็จะมีวันละสี่รอบนะครับณปัจจุบันเนาะก็คือจะออก ทุกเช้านะครับก็คือทาง Kanazawa เนี่ยจะออกตั้งแต่แปดโมงสิบนะครับเก้าโมงสิบ สิบเอ็ดโมงสิบแล้วก็รอบสุดท้ายคือบ่ายโมงสี่สิบนะครับถ้าทาง Kanazawa เข้ามาที่หมู่บ้าน Shirakawa-go นะครับทางฝั่ง Takayama นะครับจะมีวันละสองรอบเท่านั้นนะครับณปัจจุบันก็คือจะเป็นรอบตอน เจ็ดโมงห้าสิบ กับรอบตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับก็จะต้อง ทำการ reserve ล่วงหน้านะครับสำหรับสองเส้นทางนี้ก็คือจาก Kanazawa เข้าไปที่ Shirakawa-go แล้วก็จากทาคายาม่าเข้าไปที่ Shirakawa-go นะครับรถบัสทั้งสองสายนี้จะต้องจองล่วงหน้าก่อนเดินทางครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากจองนะครับเอก็แนะนำให้ไปไปขึ้นที่ชินทาคาโอกะนะครับเป็นเมืองใกล้ๆกับเมือง Toyoma นะครับตัวนี้จะมีวันละห้ารอบนะครับโดยที่ไม่ต้องไปจองที่นั่งเลยนะฮะแต่ว่า ให้ไปก่อนเวลารถบัสออกประมาณสามสิบนาทีนะครับตรงบริเวณชานชาลารถบัสจะมีที่นั่งรอแล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้ออะไรนะครับให้เราทานขนมนั่งรอรถบัสกันได้เลยนะครับ เป็นหนึ่ง pass นะครับที่สุดคุ้มนะครับถ้าใครจะไปเที่ยวที่โอซาก้านะครับ Shirakawa-go นะครับ Kanazawa เที่ยวที่ Toyoma หรือจะไปหาเนื้ออร่อยๆทานที่ทาคายาม่านะครับแล้วก็จะมาแวะช้อปปิ้งกันที่นาโกย่าแล้วค่อยบินกลับนะครับก็ใช้ pass นี้คุ้มค่ามากๆเลยครับไม่แปลกเลยนะครับที่เป็น pass ที่ขายดีพอๆกับตัว JR ใหญ่นะครับก็ถ้าท่านใดนะครับหลังจากประเทศญี่ปุ่นเปิดแล้วนะครับก็ถ้ามี plan ไปเส้นทางนี้เอก็แนะนำเป็น pass นี้เลยนะครับก็คือ JR Takayama-Hokuriku แบบห้าวันต่อเนื่องนะครับราคาโดยประมาณก็คือ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเอก็มีข้อมูลมาแชร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ JR เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับ อี พี หน้าเอจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง pass ไหนนะครับก็ให้ติดตามทางช่องทาง เอ เทน นะครับก็อยากจะให้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด sub กดแชร์ให้ เอ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ และทีมงานนะครับสำหรับ อี พี นี้ เอ ไปก่อนครับสวัสดีครับ